ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนคลิปนี้มาดู สูตร ปักหลัก2ตัวล่างแล้วนั่นเพื่อนนะ สูตรปักหลัก2ตัวล่างหลัก10เป็นหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ มันจะเป็นยังไง ก็เดินมายาวอยู่นั้นเพื่อนนะเดินมา ยาว20งวดติดแล้วนั้นเพื่อนนะ20งวดติดแล้ว งวดต่อไปเนี่ยเขาจะเดินต่อไหมเพื่อน ก่อนเข้าดูแนวทางนอนเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขึ้นมาหน่อยนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยปรับใส่ <coughs> พอดีเลย ปักหลักนั้นเพื่อนนะหลัก10เป็นหลัก10หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ทำให้เพื่อนดูตั้งแต่งวดออก6 63นั้นเพื่อนนะเลขล่าง63งวดนั้น เลขฝั่งละ4ตัวหลัก10 4ตัวหลักหน่วย4ตัว2สูตรนี้ เข้าดีมากเลยนั้นเพื่อนนะ เข้าดีมากเลย จะได้แค่ไม่กี่ชุด16ชุดตรงนั้นเพื่อนนะเป็น16ชุดตรงที่ผ่านมาที่ต่อไปเพื่อนคอยดู อีกไม่กี่วันเราจะเป็นทีของเราไหมหรือจะเป็นทีของใคร ที่ผ่านมามันเข้าที่ต่อไปก็คอยดูว่ามันจะเข้าไหม16ชุดตรง4 4 16 16ชุดตรง <coughs> ดูนั้นเพื่อนนะ เลข6เลข3เลข1เลข4ครบล่าง9 1 8 8 5 8 5ในเลขทะเบียนรถผมนั่นเพื่อนนะ85 8558ฝั่งนี้มา2ตัว85 89 89มี6 6 1มี0 9มี เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะเราเขียนเข้าตรงหลัก 4 3มี7 9มีอันนี้คือตรงหลัก12 12ชุดตรงนั้นเพื่อนนะเป็น12ชุดตรงเลขล่าง ถึงไหนแล้ว74 78 9 90 90 79 79 1 17 17 6 6 0 4 2 3 3 1 3 1 2 1 8 8ยังไม่เอา8 9 2 1 4 4 6งวดที่ผ่านมานั้นเพื่อนนะได้2 2 8เข้าตรงหลักนั้นเพื่อนนะเข้าตรงหลักหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วย แล้วทีนี้ ดูงวดนี้เพื่อนชอบตัวไหน ที่จะเป็นหลักสิบ ผมเขียนเป็นหลักสิบหลักหน่วยให้นั้นเพื่อนนะ อันนี้ เลข0ยกลงมาเลข3ยกลงมาเลข6ยกลงมาเลข7ยกลงมาเลข0ยกมาเลข2ยกมา เลข3ยกมาเลข6ยกมาเขียนไปตามหลักเขานั้นเพื่อนนะ ให้เพื่อนดู ชอบไหมหรือยังไงก็ เอาไปนั้นเพื่อนนะชอบชุดไหนเอาไป หลักสิบ หลักสิบ 0ก็ใส่0ไปหมดหลัก10 3ใส่3ไปให้หมดเลข16ก็ใส่6ไปให้หมด หลัก17ใส่7ไปให้หมด หลักหน่วยมาใส่0หลัก2เลข2หลักหน่วยมาใส่ เลข3หลักหน่วยมาใส่เลข6หลักหน่วยมาใส่ มันชอบชุดไหนเอาไปนั้นป่ะนะ <coughs> แต้มตั้งแต่แรกมาผม ทำให้เพื่อนดูมีอยู่3แต้มที่มันเด่น แต้มเด่นแต่ก่อนหน้านี้ผมเขียนให้เพื่อนไป4 4 5 4 9 4 5 4 9 4 5 4 9 4 4 6มาตัดกับแต้มชุดนี้เสร็จแล้ว ถ้า4 5เป็นแต้ม9ไม่มีอยู่ในกลุ่มนี้4 9 4 5 4 5แต้ม4 5แต้ม3ก่อนหน้านี้มาจับชุดนี้เสร็จแล้ว เพื่อนดูแต้มชุดนี้นั่นเพื่อนนะ มันเหลือเด่นอยู่แต้มเดียว ก่อนหน้านี้ของเราเหลืออยู่3แต้ม ก่อนหน้านู้นของเราเหลืออยู่3แต้มมี ที่ผมจับเพื่อนๆไป มีแต้ม <coughs> 4 กับ 9แต้ม3ก่อนหน้านี้ผมจับเพื่อนๆเป็นแต้ม3แต้ม3 4 กับ 5แต้ม1 4 กับ 5แต้ม9แล้วก็4 กับ 6แต้ม0ที่ผมจับให้เพื่อนไปก่อนหน้านี้ อันนี้คือแต้ม ยื่นออกไปมันจะมองไม่เห็นนะเพื่อนนะผมเขียนยื่นออกมาแต้มที่ผมจับเพื่อนๆไป3แต้มก่อนหน้านี้ มาตัดด้วยชุดนี้แล้วนะเพื่อนนะ แต้มเราเหลือแต้ม3แต้มเดียว แต้มเราเหลือแต้ม3แต้มเดียว เหลือแต้ม3แต้มเดียวนั่นเพื่อนนะ มาดูเลขกลุ่มแต้ม3 3ก็มี3 3 0นั่นเพื่อนนะมี3 0 3ตรงนี้อีก0 3มันชอบชุดไหน มีชุดนี้นั่นเพื่อนนะ ชุดนี้ แต้ม3เด่นที่สุด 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 คู่คี่หลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยได้เลขคู่ หลักสิบได้เลขคี่ อันนี้ก็เข้าแต้มอยู่นั่นเพื่อนนะเข้าเลขเด่น10หน่วย เข้าได้เลขเด่นคู่คี่เข้าได้แต่คู่นี้ไม่เข้าเป็นตัวกลับนั้นเพื่อนนะ เป็นตัวกลับตัวเด่นจะเป็นตัวนี้เพื่อนชอบตัวนี้เอาไปนั่นเพื่อนนะ เพื่อนชอบตัวนี้เอาไป ก็ว่า เด่น หลักสิบจะเป็นเลขคี่หลักหน่วยเลขคู่ก็ถูกต้องนั้นเพื่อนนะ เอาไป ตัวนี้เป็นตัวกลับ ก็เข้าแต้มไม่เฉย อันนั้นคือเข้าแต้มนั่นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูอีกหน่อยนึง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหามาครบล่างเราก่อน หามาครบล่างเรา มาครบล่างเราสูตรยาวๆนั้นเพื่อนนะ38งวด มาครบล่างเราที่ผมถ่ายเพื่อนไปแล้วใน 2-3 คลิป สุดล่างเรา สูตรนี้นั่นเพื่อนนะสูตรนี้ มาครบล่าง38งวดมาครบล่าง38งวด เพื่อนเห็นไหมไม่มีอะไร ไม่มีศูนย์ อยู่กลุ่มนี้ไม่มีศูนย์นั่นเพื่อนนะ ไม่มีศูนย์เราจับไปเมื่อกี้เนี่ย30มันไม่มีศูนย์ ถ้าสูตรนี้เราเดินผิดถึงจะมีศูนย์นั่นเพื่อนนะถ้ากลุ่มนี้ เราเดินผิดเนี่ยถึงจะมีศูนย์ ถึงจะมีศูนย์เมื่อศูนย์ไม่มีก็เราเอาเป็นตัวรองไว้นั้นเพื่อนนะ เอาเป็นตัวรองไว้ เลขมาครบล่างของเราสูตรยาวๆเมื่อกี้ที่ยกออกไปนะมันไม่มีศูนย์ มันไม่มีศูนย์ เพราะฉะนั้นศูนย์ มันควรจะเป็น ศูนย์มันควรจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ไม่มีศูนย์นั้นเพื่อนนะไม่มีศูนย์ตัดศูนย์ไปเพื่อนชอบเอาไปผมฉีดนี่มองเห็นอยู่ เพื่อนชอบเอาไปกลุ่มมีศูนย์นั้นเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นแต้มของเรา ในแต้มเด่นในเลขเด่นของเรามันเหลือตัวไหนเพื่อนที่มีแต้ม3ในเมื่อศูนย์ตัดไป ศูนย์ตัดไปแล้วมันเหลืออยู่แค่ เม็ดเดียวนั้นเพื่อนนะไปหาหมอเม็ดเดียวไม่ต้องกลับนั้นเพื่อนนะไปหาหมอเม็ดเดียวไม่ต้องกลับ ไปแล้วฉีดยาแล้ว ไม่ต้องกลับมาหาหมออีกวางยาให้ นี่เลย วางยาให้ไปแล้วไปเลยไม่ต้องกลับมาซ้ำอีกนั่นเพื่อนนะ หมอถือว่าดีมาก หมอดีมากคือไปแล้วไปเลยให้เม็ดเดียว ฉีดยาให้ครั้งเดียวเราไปเลยไม่ต้องกลับมาซ้ำอีกกลับมาซ้ำเนี่ยหมอได้เงินหลายรอบอันนี้คือเม็ดเดียวไม่ต้องกลับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม หวยไทยเขียนมือนั้นเพื่อนนะสุดๆเพื่อนๆสุดๆ หลักสิบ หลักหน่วย จับตามแต้มจับตามเลข มาครบล่างเราตัดออกไปกลุ่มนี้ เมื่อมันไม่มีศูนย์เราก็ตัดออกไปเพื่อนอยากได้ก็เอาไป ถ้าสูตรเราเดินผิดมานั้นเพื่อนนะ สัญจรด้วยเพื่อนอยากได้สูตรไหนเอาไปนี่ผมทำตามสูตรนั้นเพื่อนนะ ทำตามสูตรขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามหวยไทยเขียนมือเขียนไม่สวยได้แค่นี้แล้วเพื่อน นี่ก็ เยี่ยมใจแล้วก็เยี่ยมใจอีก เลขเจ็ดผมไม่ได้ขีดนั่นเพื่อนนะเพื่อนต้องเข้าใจนั่นเพื่อนนะ บางตัวผมคิดได้ผมต้องขีดนั่นเพื่อนนะเลขเจ็ดนะ อย่างสูตรนี้ผมไม่ได้ขีดนั่นเพื่อนนะผมไม่ถนัดขีดนั่นเพื่อนนะผมเขียนตรงๆมาเลยนะเลขเจ็ดผมนะ เลขเจ็ดผมเขียนอย่างนี้นั่นเพื่อนนะต้องเข้าใจเลขเจ็ดนี่คือเลขเจ็ดผมนั่นเพื่อนนะ บางคนเขียนเลขเจ็ดไม่เหมือนกัน เลขเจ็ดผมกับเลขเก้าคล้ายๆกันถ้าขอดหัวขึ้นไปหน่อยนึงก็เป็นเลขเก้านั่นเพื่อนนะขอบคุณเพื่อนทุกคน รวยรวยเพื่อนรวยรวย ลอตเตอรี่หาซื้อได้เลยเลขพี่น้องงวดที่ผ่านมามาเลขบนงวดนี้จะอาจจะไปเลขล่าง นี่ผมทำตามสูตรนั่นเพื่อนนะ มาไม่มาไม่รู้ ช่วงวันสองวันนี่ผมบอกไม่รู้นั่นเพื่อนนะ แต่วันที่หนึ่งช่วงบ่ายๆนะโทรมาถามผมได้เลยผมบอกคำเดียวนั่นเพื่อนนะ เลขตัวไหนที่จะมาล่างถ้าผมบอกไม่ตรงมาว่าผมเลยวันนั้นนะนั่นเพื่อนนะผมจะบอกให้ตรงๆเลย อันนี้คือผมทำตามสูตรขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ